กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรัก วันนี้ผมพามาชมแนวทางมัดรวมเลยนะครับ แนวทางลาวพัฒนานะครับ บวกกับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อ่าลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนแนวทางบวกกับหวยไทยนะครับ ก็ อยู่ อ่าวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหมือนกันครับ วันที่ สิบห้า กับ สิบหก นะครับ วันที่ สิบห้า จะเป็นของอ่าลาวพัฒนานะครับ วันที่ สิบหก จะเป็นอ่ารัฐบาลไทยแล้วนะครับ จะพามากินตำครกใหญ่นะครับ สองครก อ่าครกฝั่งไทยกับครกฝั่งลาวนะครับ ฝั่งลาวจะออก มันฝั่งครกนี้เหมารวมนะครับตำยำรวมไปเลยนะครับ เพราะวันที่ สิบห้า สิบหก นะครับ ชอบครกไหนจัดเลยนะครับ สี่นะครับ หนึ่ง สี่หนึ่งหก เลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดนะครับนี่เลขเจ็ด อันนี้เป็นเลขเก้านะครับ ชอบตัวไหนชุดไหนจัดเลยนะครับ ชุดกันมาให้นะครับเผื่อ คนเราชอบไม่เหมือนกันครับ อันนี้ชุดเด่นนะครับ ส่วนนี้ชุดรอง ชุดกัน ชอบครกไหนจัดครกนั้นนะครับ ครกลาวก็ออกวันที่สิบห้าวันจันทร์ที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลมาวันที่สิบหก อ่าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เหมือนกันครับ นี่ครับมีสองครก ครอบชุดไหนจัดครกนั้นนะครับ ส่วนเอาผมจะจัดแถวตั้งลงมาอันนี้แนวตั้งนะครับ ผมมาเจาะให้เลยนะครับ ทุกอย่างไปกลับนะครับ สี่หนึ่ง สี่หกนะครับ หนึ่งหก ทุกอย่างไปกลับนะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าเจ็ดเก้านะครับเด้อ หนึ่งเก้า สี่เจ็ด เก้าแปด สามตัวก็มีชุดนี้ การชอบตัดเอาทำแบบเอาตัดขวางตัดหน้าก็ได้นะครับส่วนผมนะ ผมจะ เจ็ดเก้าหนึ่ง ตัวชอบตัวชอบเด้อ ตัวชอบ ชอบหนึ่งหก เก้าแปด เจ็ดหนึ่งก็ มาแน่ว่าเจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดสี่ส่วนตัวชอบฝ่ายชอบส่วนบุคคลนะครับ ชุดสามตัวก็นี่แหละครับ ชุด A ชุด B และก็ชุดสำรอง อันนี้เป็นชุดรอง ใกล้ๆนะ ชัดไหมครับกรุณาชอบโคกไหนจัดโคกนั้นนะครับ โคกวันที่สิบห้ากับโคกวันที่สิบหกวันที่สิบห้าลาวพัฒนาวันที่สิบหก รัฐบาลไทยนะครับ ชอบแนวไหนจัดแนวนั้นนะครับ สามตัวนี้ชอบไม่จำเป็นต้องตามโค้งนะผมก็ได้ครับจัดมาใส่กันเลย แคปหน้าจอไว้นะครับเริ่มคนบอกว่าไม่ชัดไม่ชัดผมก็เลยบอกว่าเออผมเอาขึ้นมาให้แล้ว ผมว่าต้องชัดอยู่แล้วครับ แคปไม่เจอนะครับแคปไว้เลย